ต้องปรับแก้ เพื่อให้มันอ่านแล้วลื่นไหล แต่พอโพสไปปุ๊บก็มีคนไปโพสต่อเลยมีคนไปเข้าไปถูกใจ
เจ้าค่ะที่ที่หลวงตาแก้แก้แก้ภาพธรรมให้เจ้าค่ะก็เหมือนกับมันมันก็เลยได้ ได้มองเห็นสัจธรรมแบบภาพรวมแบบครบครบเลยว่าอะไรคืออะไรธรรมชาติมีอะไรแล้วสาเหตุที่ทำให้มันเป็นทุกข์แล้วยึดถือมันเพราะอะไรแบบนั้นนะเจ้าค่ะ ก็เลยเหมือนเป็นอีกหนึ่งภาพธรรมที่ มีประโยชน์
มันก็ครบครบมาคืออวิชชากิเลสตัณหาอุปทานมันอยู่ในภาพธรรมเดียวกันเลย
ใช่เจ้าค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็ธรรมชาติเดิมแท้ก็อยู่ในตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่มันก็มาครบถ้วนในภาพธรรมเดียว
แบบนั้นนะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ภาพธรรมของเมาส์แล้วแก้แก้เข้าไปก็ของจากของเดิม
เจ้าค่ะ เพราะเหมือนกับตอนแรกที่ที่หนูต้องการจะสื่อมันเหมือนกับ หนูก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงว่าไอ้ไอ้ไอ้ตรงสภาพตรงนั้นน่ะ จริงๆแล้วมันมันมันไม่มีอะไรเลยคือมันมันไม่มีอะไรเลยจริงๆแต่หลวงตาก็เมตตาชี้แนะอะค่ะว่าถ้าถ้าเราโพสต์แบบนั้นไปจริงๆอะมันก็จะมีในหลายแง่มุมหรือการวิพากษ์วิจารณ์ที่มันเกิดความขัดแย้งหรือไม่เข้าใจของความคิดเห็นของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เกิดเพื่อให้เกิดความเข้าใจใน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 ธรรมในสัจธรรมที่มันตรงกันหลวงตาก็เลยเมตตาช่วยแบบคอยแบบแก้ไขหาคำที่มันแบบเหมาะสมอะไรประมาณอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็เลยออกมาเป็นภาพธรรมที่ที่ที่ทุกคนเห็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
คือภาพธรรมที่มันออกมาจากใจอ่ะ มันไหลออกมาจากใจอ่ะอันเนี้ยมันจะ มันจะโดนมันจะโดนมากกว่ามากกว่าที่ บางครั้งบางครั้งภาพธรรมก็ใช้ คำคมๆหลวงตาเอาไปโพสต์ แต่บางครั้งมันไหลมาจากใจของพวกเรา บางทีก็เขียนความในใจออกมาตอนที่ท่านโพล่ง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 ไหลเงี้ย ไอ้อันนั้นเราก็ตัดออกมาเป็นภาพธรรมได้ตั้งสามภาพธรรม
เจ้าค่ะหลวงตามันเป็นอย่างนี้ด้วยเจ้าค่ะเวลาบางทีอ่ะที่แบบพอมันมีความเข้าใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในในในจิตอะค่ะแล้วมันมันอยากจะอธิบายหรือสื่อออกมาเป็นภาพธรรมอะบางทีแบบไอ้คำสมมุติมันมันไม่เข้ามันไม่เข้าล็อกกับสิ่งที่มันปุ๊บแล้วหลวงตาก็จะเหมือนแบบหาสมมุติตรงนั้นนะคะที่ออกมาจากวิมุตติอะให้มันให้มันแบบลื่นไหลคือทั้งทั้งสมมุติและวิมุตติมันเป็นหนึ่งเดียวกันได้แบบนั้นน่ะเจ้าค่ะก็เลยก็เลยอันนี้ก็เลยเวลาทุกครั้งที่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 โพสต์ออกไปก็จะส่งให้หลวงตาตรวจแล้วก็พิจารณาทุกครั้งค่ะเพื่อประโยชน์ของทุกๆคนอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
ไอ้การโพสต์ภาพธรรมนี่มัน พวกท่านทำก็ดีเพราะว่ามันจะทำให้ กล้า ที่ว่าแสดงออกมาจากใจจริงๆว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่า แล้วก็ส่งให้หลวงตาตรวจหลวงตาก็จะตรวจ แก้ บางทีเออส่วนใหญ่ก็ไม่แก้แต่ถ้ามันมันออกมาจาก สัญญาจะแก้เหมือนโดนแก้เหมือน ตัวสัญญาบอกว่ามันมันสัญญาไม่จริง มันก็จะเข้าไปถึงธรรมแท้ แต่ถ้าโพล่งมันโพล่งออกมาจากใจปุ๊บมันเขียนออกมาเนี่ย คำอาจจะไม่ไม่โดนไม่ได้แล้วตาก็จะปรับแก้ให้ เจ้าตัวก็จะเอาไปใช้เรียนรู้ เออเออมันอาจจะพอไปอ่านปุ๊บตัวเองก็จะพัฒนาอันทำภาพธรรมมีประโยชน์มาก
หลวงตาเจ้าค่ะขออนุญาตเสริมเจ้าค่ะเหมือนกับพอทำออกมาเป็นภาพธรรมใช่ไหมคะมันเหมือนกับจิ๊กซอว์ในใจอะค่ะมันได้เห็นจากจากตรงภาษาตรงนั้นนะแล้วมันก็กัดติดจดจ่อในปัจจุบันธรรมอันนั้นนะคะ
อืมอืม
มันก็เลยเป็นเหมือนภาวิตาพาหุลีกตาแบบนั้นนะเจ้าค่ะ เหมือนกับเข้าใจธรรมเนี้ยอยู่นะตอนเนี้ยค่ะข้างในอะค่ะมันก็จะมีมีกระบวนการของมันในการเรียนรู้ไปโดยอัตโนมัติแบบนั้นนะเจ้าค่ะ
ดีแล้ว อืมดีดีดี เนี่ยถึงเราถึงให้พวกท่านทำภาพธรรมแล้วเราก็ตรวจ ภาพธรรมหนึ่งภาพธรรมก็จะออกได้ที่เรา ตรวจแล้วก็หลับคา iPad ไปสามวัน มัน คือมันจะแก้เอาคำสมมุติอะมาใช้กับวิมุตติให้ได้มันโอ้โหกว่าจะค้นได้ กว่าจะลงแก่ใจ รอบหนึ่งไม่ ไม่ลง หาธรรมไม่ที่เป็นสมมุติคำสมมุติจะมาใช้กับวิมุตติ ไม่ลง วันที่สองมาเออค่อยชั่วหน่อยค่อยปรับแก้ได้ บางทีแก้ก็ยังไม่โดนนะพอวันที่สามมามันถึงจะโดนเวลามันโดนนั้นมันไหลเลยถ้ามันไหล ไหลว่าแก้แบบนี้ก็แก้ปุ๊บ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 
เจ้าค่ะ
เออถ้าถ้ามันไหลมันจะแก้ได้เลยขนาด วันขนาดระดับเราเนี่ย อ่านวันแรกแก้ไม่ได้ วันที่สองที่แก้ไม่ได้หลับคาแพดเลย หลับคาแพดเลยแก้ไม่ได้ หาคำไปสมมุติไม่ตรงกับวิมุตติแก้ไม่ได้ พอมันไหลอะมันมันเหมือนกับเราหลับไปบางทีตื่นมา มันเหมือนบางอย่างมาช่วยอะ
ใช่เจ้าค่ะ
คือ อยู่ๆอย่างของเราเนี่ย เราอ่านเมื่อคืนนะมั้ง อ่านหลับคาไปเลยตอนเช้ามาอ่านถึง ถึงตอนเช้าออกมาก่อนเที่ยงหลับคาไปอีกสองรอบไม่แก้ไม่ตก แก้ไม่ตกพอตอน มาออกมาดูดูสวนอะไร พอกลับเข้าไป อยู่ๆมันอ่านไอ้ อ่านภาพธรรมนี้ก็เขียนไปเลย
เจ้าค่ะ เป็นตัวแดงหมดเลยค่ะ
เออทุกบรรทัดเป็นตัวแดงหมดแต่คือแก้ทุกบรรทัดพูด
เป็นเปลี่ยน ทุกบรรทัดเป็นตัวแดงหมดเลยมันเหมือนภาษาสมมุติมัน
แต่ก็คือก็คือของเดิมของเขาแหละ
มันไม่ได้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ของเดิมของเมาส์เขาแล้วแหละแต่เราแก้ปรับคำใหม่ทุกบรรทัดเลย
ใช่เจ้าค่ะ
คือแก้ใหม่หมดทุกบรรทัดไอ้ไอ้เนี้ย เจ้าตัวก็จะเก็บเอาไอ้ต้นฉบับที่เราแก้ไว้อะเอาไว้เป็นศึกษา
เจ้าค่ะ
แต่ไอ้ที่แก้แบบความจริงอะเราไม่ได้ปล่อยออกไปความจริงไอ้ที่แก้ก็ดีเหมือนกัน ที่แก้เนี่ยมันเบื้องหลังของการที่ว่าภาพธรรมอ่ะ มัน มันแก้ เมื่อก่อนเนี้ยโอ้โหแก้ยิ่งกว่านี้ เพราะว่าสมัยก่อนแต่ละคนยังไม่ค่อยทำยังไม่เจือกถึงใจใช่ไหมเราต้องมานั่งแก้ แต่คนไหนอ่ะ แต่งออกมาเป็นเป็นกลอนเนี่ยเราปวดหัวมาก เพราะว่าเราจะแก้แล้วเราก็ไม่ไม่เป็นเราก็ไม่เป็นกลอน
มันก็ไม่คล้องจอง
เวลาเราแก้แล้วกลอนมันก็ไม่ตกอ่ะไม่ตกไม่ตกคำที่คล้องจองเราปวดหัวมากเลยคนที่เขียน ไอ้ภาพทำเป็นกลอนมาเนี่ย แล้วเรานี่เป็นกลอนสี่หรือกลอนแปดวะเนี่ย หรือกลอนอะไรวะเนี่ย มัน ไปหาคำที่มันตกตรงกลอนอีกอะนอกจากจะได้คำสมมุติแล้วหาคำสมมุติตรงคำที่มันตก ตกตรงกลอนพอดีเลยเงี้ย
เจ้าค่ะ
กลอนไอ้กลอนสี่สุภาพกลอนแปดอย่างเงี้ย โอ้ย ไอ้พวกกลอนไอ้ไอ้ไอ้นั่นอีกอะที่มันตก ไอ้ตัวเนี้ยลำบากมากเลยกลอนนี้แก้ยากมาก แต่ก็แก้จนได้อะ แก้ไปด้นด้นด้นไปจนได้เออแปลก
หลวงตาเจ้าค่ะมันเลยทำให้หนูอ่ะรู้สึกว่า วันนั้นที่หลวงตาเทศไฟเสียงเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีประมาณนะคะที่เหมือนกับหลวงตาท่าน ท่านทำแบบ ท่าน ท่านเสียสละเพื่อพวกเราทุกๆอย่างทุกๆสิ่ง ทุกๆขณะ ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมหรือแม้แต่ คอยคอยดูพวกเราอยู่ตลอดไม่เคยห่างไม่เคยว่างเว้นไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย อย่างเมื่อกี้ที่หลวงตาบอกว่าเนี่ยแก้ภาพทำให้ให้เมาส์อ่ะแล้วก็หลับคา iPad อ่ะ มันเหมือนแบบ หนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกับแบบ รู้สึก เรารู้สึกโชคดีมากๆเจ้าค่ะที่แบบ มันย้อนกลับไปเมื่อสองปีที่แล้วที่หลวงตาแบบให้โอกาสเราได้เกิดใหม่เป็นลูกพระพุทธเจ้าแบบนั้นนะคะ แล้วมันเหมือนกับมันเป็นการพลิก พลิกชีวิตในชาติเนี้ย คือหลวงตาเป็นเป็นทุกอย่างจริงๆเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครูบาอาจารย์เป็นทั้งผู้นำ เป็นทั้งอาจารย์เป็น เป็นทุกอย่างอะค่ะเป็นทุกอย่างเลยเป็นทุกอย่างเลยเหมือนถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะก็เหมือนแบบ หลวงตาก็มีลูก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 เต็มวัดอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ ไอ้ลูกคนนี้มันก็นั่งนิ่งๆเออเออแล้วก็ส่งจิตออกนอกไอ้ลูกคนนี้มันก็ร้องไห้งองแงฟุ้งซ่านไอ้ลูกคนนี้มันก็แบบอยากรู้อยากเห็นหลวงตาทำอะไรทำตามทำไปทำได้กำลังจะหัดเดินหลวงตาก็ค่อยๆประคองไอ้นี่มันกำลังจะเอามือไปเหยียบที่ไปโดนปลั๊กไฟหลวงตาก็ดึงออกมาอย่าไปอย่างนั้นต้องอย่างนี้อย่างนี้เหมือนคอยแบบตะล่อมตะล่อมให้อยู่ในทางแบบนั้นนะคะแล้วถ้าใครที่มันวิ่งได้แล้วช่วยเหลือตัวเองได้อะเออไอคนนั้นมันก็เออไปพ้นไปพ้นไปอ้าวตบตบไปตบอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่เห็นเมื่อตอนเย็นนะคะ ก็เลยแบบ ขอบพระคุณหลวงตา มากๆเจ้าค่ะขอบพระคุณจริงๆ เจ้าค่ะ
เราก่อนจะเรียนกฎหมายเราเรียนครูก่อนเป็นครู เราก็เป็นเรือจ้าง ส่งลูกศิษย์ส่งนักเรียนข้ามฝั่ง ลูกศิษย์ก็ไปเรียนต่อกันมหาวิทยาลัยไปเป็นใหญ่เป็นโต แต่ครูก็ยังแจวเรือจ้าง พาลูกศิษย์รุ่นใหม่ๆรุ่นเก่าจบไป รุ่นใหม่ก็ เข้ามาหลวงตาก็ พายเรือจ้างแจวเรือจ้างเขาจึงเรียกว่า ชีวิตครูเหมือนจะ โอ้แจวเรือจ้าง ส่ง นักเรียนส่งลูกศิษย์ข้ามฝั่ง แล้วก็ ครูที่แจวเรือจ้าง ก็ไม่ได้หวังอะไรจากลูกศิษย์เลย ครูทุกคนที่แจวเรือจ้างส่งนักเรียนขึ้นฝั่งไปได้แล้วคือรอดปากเหี่ยวปากกาไปได้แล้วก็ดีใจ ไม่ครูทุกคนไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนอะไรจากลูกศิษย์ หวังให้ลูกศิษย์รอดปากเหี่ยวปากกาไปได้ แต่ครูก็ยังกลับไปแจวเรือจ้าง แล้วก็ส่งศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เรามาเป็นทนายความ มาเป็นผู้พิพากษามาเป็นพระ เราก็ยังเหมือนเป็นครูที่แจวเรือจ้างส่งพวกท่าน ขึ้นฝั่ง รุ่นแล้วรุ่นเล่าตั้งแต่รุ่นที่สระบุรีรุ่นที่กรุงเทพรุ่นที่ ที่นี่ ก็มากมายไปทั่วโลก ก็ได้ดีไป เจริญเติบโตทางโลกก็เยอะ ทางธรรมก็ก้าวหน้ากันพอสมควร แต่หลวงตาก็ยัง เหมือนเดิม ทำหน้าที่เป็นครูแจวเรือจ้าง ส่งพวกท่านแล้วก็คงจะมีรุ่นใหม่ต่อมา แม้พวกท่านจะเจริญรุ่งเรืองไปหมดแล้ว ขึ้นฝั่งได้แล้วรุ่นใหม่ก็มาอีกรุ่นใหม่ก็มาอีกไม่จบสิ้นจนกว่า ครู ที่แจวเรือจ้างนี้จะจบสิ้นไป แล้วก็จะคงมีครูคนใหม่ มาแจวเรือจ้าง ส่ง ลูกศิษย์ส่งนักเรียนขึ้นฝั่ง ต่อจากหลวงตาไปอีก ก็จะเป็นเช่นนี้กันเรื่อยไป แต่การเป็นครูแจวเรือจ้างนักเรียนส่งนักเรียนข้ามฟากเนี่ย ในทางธรรมเนี่ยมัน มันมีกาลเวลา พระสัทธรรมไม่มีกาลเวลาแต่พระพุทธศาสนามีกาลเวลา มีกาลเวลานี่มัน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว สองพันห้าร้อยหก ปีหลังจากพระเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว ทำหลังจากนี้ไปมันจะอ่อนไปเรื่อยๆในใจคน ทำแท้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่ทำในใจของมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายมัน มันอ่อนแอไปกิเลสมีกำลังมากกว่า เหมือนน้ำทำเหมือนน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟป่า แล้วสุดท้ายก็ ปีพศสามพันก็ไม่มีผู้บรรลุพระนิพพานอีกเลย เพราะไม่มีผู้ใดที่จะรู้จริงเห็นจริงปฏิบัติได้จริงเป็นจริง ไม่มีผู้สอนที่รู้จริงเลย เพราะฉะนั้นมันจึงหมดไปตั้งแต่ก่อนนั้นแล้ว ครั้งนี้มันแทบ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วรถไฟเที่ยวสุดท้าย เพราะ คนที่จะมีความรู้ความสามารถ ในการสอนทั้ง รอบด้าน ซึ่งหลวงตาก็ไม่ได้แกล้งพูดและไม่ได้ยกตัวเองว่ายากหายาก ในยุคนี้ ไม่ใช่ยุค ยุค อื่นนะหมายถึงว่าในในช่วงนี้ในยุคนี้ คนที่จะมีความรู้ความสามารถ ที่จะแก้ทางจิต ยากมากเลยที่จะ หาได้ ในยุคนี้ เหมือนกับที่หลวงปู่มั่นปุระโต ท่านก็ได้กล่าวไว้ในในยุคของท่านว่า คนที่จะแก้ปัญหาทางจิตได้เก่งที่สุดนะ ที่จะเหมือนท่านคงไม่มีอีกแล้ว ในยุคของท่าน แต่ในในยุคนี้เราก็ว่าเรากล้าพูดว่าคนที่จะแก้ปัญหาทางจิต เราก็ อยู่ในอันดับที่ว่า จะช่วยแก้ปัญหาทางจิตได้ แต่มันก็ ลำบากยากเข็ญเหลือหลาย เพราะว่าการปฏิบัติของตนเองกับการสอนผู้อื่นไม่ต่างกันมันต่างกันฟ้ากับดิน การปฏิบัติของตัวเองมันก็เป็นเรื่องของไอ้ อาสวะอนุสัยนิสัยสันดานของตัวเองไปมันไม่ได้เกี่ยวกับใคร ก็แก้ไป แก้ของตัวเองไปแก้ของตัวเองไป แต่การที่แก้ อาสวะอนุสัยนิสัยสันดาน ของลูกศิษย์เนี่ยมันเป็นมันของใครมันมันแต่ละคนไม่เหมือนกัน แก้ยากเหน็ดเหนื่อย ไอ้ว่าเป็นครูสอนนักเรียนมันยังง่ายกว่านี้หลายหลายหลายล้านเท่า ไอ้นี่มันแก้ ภพชาติ ถ้ามัน หลุดพ้นจากสังขารได้มันก็หลุดพ้นจากกรรมทั้งมวล กรรมดีและกรรมชั่วที่ทำมาทุกภพชาติก็เป็นโมฆะหมดสิ้น คือไม่มีผู้ติดตัวตนผู้ต้องไปเสวยรับผลกรรมดีและกรรมชั่ว เหนือกรรมดีและกรรมชั่วไปอีก พ้นไปเลย ไม่ต้องไปรับผลของกรรม วันนี้มัน สอนลูกศิษย์มันก็แค่สอนหนังสือให้เด็กมันได้เราเรียนเขียนอ่านแล้วก็ผ่าน ไปเรียนต่อไป แต่นี่มันเป็นการแก้ภพชาติแก้กรรม มันเลยหนักหนาสาหัสเพราะว่าแต่ละคนมันมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน เลยยาก ในการสอนในการชี้แนะ ทั้งที่รู้อยู่ แต่ก็ไม่อาจ จะแก้ได้สอนได้บอกได้ คันบอกแล้วก็ไม่เห็นคันเห็นแล้วก็ไม่แก้ มันหลายอย่างเยอะแยะ มันก็เลยลำบากลำบากกว่าเยอะต้องใช้ความอดทนเยอะ เมตตาก็อดทน เมตตาก็อดทน ต่อให้มีความรู้ความสามารถปานใดหลวงตาว่า ในยุคนี้คนที่มีความรู้ความสามารถระดับหลวงตานี่หาตัวจับยาก แต่มีความรู้ความสามารถขนาดนี้กลับ ไม่สามารถที่จะ สอนให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ เพราะเขาเป็นอย่างที่เขาต้องการ เมื่อก็เลยยากตรงนี้ยากตรงที่ว่า ไม่เหมือนปั้นดิน ปั้นหม้อ ปั้นดินปั้นหม้อเราก็ปั้นปั้นพระแล้วก็ปั้นอย่างที่เรา ปั้นต้องการให้เป็นให้เป็น แต่นี่เขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเขาเป็นอย่างที่ เขาต้องการ คือเอาวิชากิเลสตัณหาใน ในในใจเขาอะมัน มันลากเขาไปอย่างที่เขาต้องการแต่เราก็จะให้มันพ้นมาจากอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน มันก็เลยยากลากกันไปลากกันมา ลากกันถูลู่ถูกกลาง รอดบ้างไม่รอดบ้าง กระเด็นกันไปคนละทิศละทาง เนี่ย มัน ไม่รู้จะจบกันที่ท่าไหน แต่เห็นการเติบโตการพัฒนาแล้วก็ว่า มันเป็นการเติบโตและพัฒนา ได้ดี เหมือนพวกท่านทำผักสวนครัวน่ะ เออมันก็เห็น เพียงแค่เดือนกว่ามันก็เห็นความเจริญเติบโตเห็นผล อันนี้มันก็ มาพิจารณาย้อนดูถ้าพวกท่าน นับตั้งแต่วันพวกท่านมาเริ่มปฏิบัติกับเรา จนถึงวันนี้มันต่างกันเหมือนฟ้ากับดิน นี่ขนาดท่านยังไม่รู้พระนิพพานมันยังต่างกันฟ้ากับดินขนาดนี้ ถ้าลองย้อนไปตอนที่ท่านเข้ามาอยู่กับเรา ไม่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แทบจะไม่รู้เรื่องอะไรเราต้องมาแก้ให้ใหม่กับทุกคน ท่านลองมานึกถึงวันเวลาที่ท่านเริ่มเข้ามาอยู่ปฏิบัติกับเรากัน จนถึงวันนี้ ท่านจะ มองเหลียวหลังไปข้างหลังท่านมองไม่เห็นมองเขาเรียกว่ามองไม่เห็นฝุ่นเลย มันมองไม่เห็นเลย เป็นคนละเรื่อง เพียงแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมองเหลียวหลังไม่มันเปลี่ยนแปลงไปมาก พลิกไปเยอะ แต่เพียงข้างหน้าเนี่ยจะนิพพานเมื่อไหร่ ตอนที่ธาตุนิพพานธาตุมันมีแล้วคือใจเราแต่เรากลับไม่พบมันไม่เห็นมันเพราะว่าอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานหรือว่ามันอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาเวนังอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขารกรรม สังขารเป็นกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมมันลากไปหมดมันลากไปทำให้มันมาบัง ความจริงมันไม่มีหรอกมันเป็นเกิดขณะจิตแต่ทุกขณะจิตอ่ะ มันเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานต่อๆกันเป็นขณะจิตขณะจิตเหมือนลูกโซ่ เกี่ยวเนื่องกันมันไม่ขาดสักที ลูกโซ่แต่ลูกโซ่ลูกโซ่ใดโซ่หนึ่งไม่ขาดถ้าขาดมันจะขาดทั้งหมด แต่นี่มันเป็นลูกโซ่ทุกลูกโซ่ เกิดมามันก็เป็นลูกโซ่ลูกใหม่มาคล้องเกิดมามันก็เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานลูกโซ่ลูกใหม่ มาคล้องมาคล้องต่อต่อกันไปเป็นลูกโซ่ลูกโซ่ก็จึงเปรียบมันเป็นลูกโซ่ปฏิจจสมุปบาทก็คือลูกโซ่ ที่มันเกิดมาแล้วมาคล้องเป็นลูกโซ่ต่อกันไปมันไม่ขาดลูกโซ่ไม่ขาด ตอนที่ พบใจพบธรรมถึงใจหรือพานก็ใจเรานั่นแหละแต่มันกับ ลูกโซ่เนี่ยไอ้ที่เป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานแต่ละขณะจิตมันมาบัง แล้วเราก็หลงไปทับไปตามมัน มันก็เลยมาบังหมดทุกลูกโซ่ เราใช้ความรู้ความสามารถใช้การอธิษฐานจิตใช้อะไรทุกอย่าง มันยังไม่ ไม่ เห็นผลได้ได้ทันใจแต่ก็ถ้ามองย้อนหลังไปก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่เห็นผลได้อย่างใจ เราอาจจะใจร้อนเกินไปเหมือน ปลูกผักสวนครัวเราก็อยากเห็นผลทันที เดินไปดูทุกวันเมื่อไหร่มันจะออกลูก เหมือนเราใจร้อนเกินไป เราก็อยากเห็นผลเร็วๆปลูกแล้วก็อยากเห็นผลเลย มันก็เลยยาก แต่ก็เชื่อว่าถ้าผู้ที่เอาจริง จริง คนจริงเอาจริงปรารถนาความพ้นทุกข์จริง ก็น่าจะได้สมความปรารถนา สำหรับคนคนจริง หลวงปู่ทาจะว่าท่านจะพูดอยู่เสมอว่าคนจริงก็เปล่าล่ะเอาจริงไหมเอาจริงไหม พูดเวลาพูดแต่กันหน้าจู้เข้ามาจะหัว โขกกันเลยท่านจะ เอาจริงไหมเอาจริงไหมอ่ะเอาจริงไหม คนจริงก็เปล่า คนจริงทำจริงยอมรู้จริงเห็นจริงเป็นจริง เอาจริงอะคนจริง เพราะสัจธรรมคือความจริง คนสอนก็สอนจริง พวกท่านถ้าเป็นคนจริงมันก็จริงสัจธรรมของจริงสอนก็สอนจากพระสัทธรรมความจริง เพราะถ้าคนจริงมันก็เข้ากันหมดแหละ คนจริง คนสอนก็สอนสัจธรรมที่แท้จริง สัจธรรมก็คือความจริงมันก็เหลือแต่ความจริง ทั้งคนสอนและผู้สอนตาย สัจ สัจธรรมที่มาสอนก็เหลือแต่ความจริงสุดท้ายเหลือแต่ความจริงตายหมด พระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระเจ้าเจ้าทุกพระอรหันตสาวกทั้งคนที่ถูกสอนและผู้สอนตายหมด พระอรหันตสาวกก็ตายหมด พระพุทธเจ้าพระเจ้าเจ้าผู้สอนตายหมด เรียกว่าปรินิพพานหมด เหลือแต่ พระธรรม คือความจริง ย่อมควรคู่กับคนจริง คนจริง สมควรได้ พระสัทธรรมคือความจริง หรือพระสัทธรรมความจริงควรคู่กับคนจริง จริงไหมล่ะ